หรอกค่ะ <laughs> พี่ๆเพื่อนๆจ๋า นี่ อะไรที่ทำเสร็จแล้วเอามาออกวางตรงนี้ ทำครัวง่ายๆสไตล์พี่สีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทำครัวง่ายๆสไตล์พี่สีนี่ เห็นไหมไล่ยุงไปด้วยไล่ยุงไปด้วยอือหือ พันนะพันนะ โอ้โหขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะก่อเตาติดแล้วก่อไฟติดแล้วเอาลมหมุนลมหมุน <laughs> ลมหมุนค่ะพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> เอาแล้วเธอจะไปนั่งไหนเลยโอ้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 ยลมหมุน <laughs> พี่ๆเพื่อนๆเห็นหรือยังคะ นี่ การก่อเตาทำอาหารนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้เตาติดแล้วเห็นไหมสภาพ ความสะอาดไม่ต้องกลัวพี่สีสะอาด 100% แต่ครัวบ้านๆของเรา <laughs> พาโจพาโจสวัสดีค่ะพาโจ พาโจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal YouTube Thailand ดีโตโดดีโตโดมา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  นี่ค่ะ BM BM แบงค์แบงค์น้องแบงค์น้องแบงค์แวะมาทักทายครับน้องแบงค์สบายดี มาบ้านพี่สีเดี๋ยวจะได้กินกับข้าวใหม่ๆอุ่นๆร้อนๆนี่ค่ะก่อเตาถ่านแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ผัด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 โพ บักโมบักแตงตั้งแต่ ค่อยท่อง YouTube มาเพิ่งเห็นบ้านนี้แหละทำครัวควรขโมงโฉงเฉงพันนะพันนะ น้องดาบอกว่าพี่สีบูชาเทียนเหรอ บูชาเทียนเหรอทำไมไม่ดับเทียนไฟก็ติดแล้วเอาดับเทียนหน่อย เอาเทียนก็ไม่อยากดับอีกพี่ๆเพื่อนๆ โอ้โพดโพโพดโพโพดโพบักโมบักแตงเอาไฟเราติดจริงไหมติดจริงค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเตาเราก็ติดแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆครัวบ้านบ้านอาหารง่ายๆสไตล์บ้านพี่สีนะคะ ไม่มีใครเกินบ้านพี่สีแล้ว นี่ค่ะอาจจะพลุงพลังนะคะพี่ๆเพื่อนๆพลุงพลังเพราะว่า บ้านเราทำกับข้าวใหม่ๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆทำใหม่ๆให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ นี่เอาออกไปนะคะเอาออกไปอะไรเกะกะเอาออกไป แล้วเราก็มาล้างมือนะคะพี่ๆเพื่อนๆล้างมือนะคะล้างมือให้สะอาด ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารเอ้าไม่ใช่ค่ะ วันนี้มาแกงนะคะวันนี้แกงอ่อมค่ะเอาเธอเป็นอะไรไปอีกล่ะ เธอไม่ดีอีกแล้วเหรอ Sribal สีจะมาสีจะมาเอาลุ้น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  ลุ้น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  ลุ้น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 นะคะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ นี่ค่ะ เรารอไฟนะคะเรารอไฟนะคะพี่ๆเพื่อนๆปาติโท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 ปาติโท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 ตอนนี้เรารอไฟติดอย่างเดียวนะคะนี่ค่ะเริ่มติดแล้วค่ะ ปาติโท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 ปาติโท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 นี่เดี๋ยวเราจะมาแกงกันนะคะตอนนี้เราเริ่มบูชาเตาก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆระหว่างที่เราบูชาเตานะคะเราก็เตรียมพร้อมนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมน้ำพริกเตรียมพร้อม หมูละ Sribal หมูเธอล่ะ นี่ค่ะพี่หมูเตรียมพร้อมน้ำพริกก็เตรียมพร้อม ทุกอย่างแต่หม้อเธอพร้อมหรือยังทุกอย่างพร้อมหมดค่ะพี่เพื่อนๆพร้อมหมดนี่ช่วงนี่ค่ะแต่เตายังไม่ร้อนนะคะ ดูเตาก่อนเตายังไม่ร้อนค่ะนี่ค่ะ เตายังเอาเริ่มร้อนแล้วพันนะพันนะพันนะเริ่มร้อนแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเริ่มร้อนแล้วเราก็ตั้งไฟเลยหม้อมาหม้อมาอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะหม้อมาหม้อมา